ห้าคาถาเปิดดวงรับทรัพย์ ครูบาอาจารย์ท่านให้หมั่นสวด หมั่นภาวนา และหมั่นเติมบุญทุกเดือน จะยิ่งทำให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรค คาถาที่ 1 คาถามหาจักรพรรดิ เป็นคาถาที่รวบรวมพุทธคุณครอบจักรวาล มีพลานุภาพมาก ช่วยปรับในเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลายมาเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป คาถาที่ 2 คาถาบูชาดวงชะตา ให้หมั่นสวดคาถานี้ทุกวันเพื่อเสริมดวงชะตา และหมั่นเติมบุญทุกๆ เดือน จะยิ่งทำให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรค และช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น คาถาที่ 3 คาถาเงินล้าน เป็นคาถาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถานี้ท่านว่าผู้ที่หมั่นสวดประจำทุกวัน หมั่นทำบุญทำทาน หรือสวดก่อนเข้านอน ก็จะยิ่งทำให้มีเงินไม่ขาด มีลาภ ปราศจากความยากลำบาก และปราศจากความยากจน คาถาหัวใจ 108 เป็นคาถาที่เชื่อว่าสวดแล้วเป็นอานิสงส์เรียกโชคลาภ และชีวิตจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองไร้อุปสรรคกีดขวาง คาถาที่ 5 คาถาร่ำรวย โดยให้สวดภาวนากับน้ำสะอาด และนำมาประพรมให้ทั่วบ้านหรือร้านค้า หรือสวดก่อนนอนเพื่อเสริมโชคลาภ